ครับ สวัสดีครับ สวัสดีกับวันเสาร์ ยามบ่ายๆครับ วันเสาร์ที่ 19 ธันวาคมครับ ยามบ่ายๆริมทะเล วันนี้ผมก็มานั่งครับ อยู่บรรยากาศริมทะเลครับ ก็ลองดูบรรยากาศ ครับ บรรยากาศริมทะเลครับ ข้างบรม ครับพระบรมรูปครับร.5 ครับ ครับวันนี้ก็เป็นครับวันดีครับวันที่ 19 ธันวาคมครับ ก็เป็นวันประสูติ ของกรมหลวงชุมพรครับ ก็เลยมานั่งเล่นที่ ข้างๆครับร.5 ครับ เพราะว่า กรมหลวงชุมพรเขาก็ท่านก็เป็น ครับโอรสของร.5 ครับ วันนี้ก็เลยมานั่งบรรยากาศ ครับ ที่นี่ เดี๋ยววันนี้ผมจะมีนิทานมาเล่าให้ฟังครับ เรื่องหนึ่งครับ ไงเดี๋ยวเรามาติดตาม ฟังกันเลยครับ ครับ ก็กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วก็มีครับพ่อลูกคู่หนึ่งครับอาศัยอยู่ บนปราสาท ครับบนเกาะแห่งหนึ่ง ก็เกาะนั้นก็รายล้อมไปด้วยทะเลครับ ปราสาทสวยงามมาก ครับก็ อยู่มาวันหนึ่งก็ลูกชายโตขึ้นครับโตขึ้น คุณพ่อเขาก็อยากให้ลูกชายออกไปเจอโลกกว้างไปท่องโลกกว้าง ก็ เพราะที่เกาะก็รายล้อมไปด้วยทะเล ก่อนจะออกไปไหนก็ต้องออกเรือ พายเรือไปก็ มันก็ เขาก็อยากพ่อก็อยากเจอประสบการณ์ใหม่ๆ ก็เลยคิดอยากให้ลูกชายบินได้ก็เลยครับ คิดสร้างปีกให้ลูก ก็คิดไปคิดมาก็จนมาเจอ ก็ทำปีกขึ้นมา ปีกก็ทำด้วยขี้ผึ้งครับ ปีกขี้ผึ้งแล้วก็ติดเข้าไปที่หลังลูก แล้วก็ของพ่อด้วยพ่อก็ฝึกบินสอนลูกชายบิน ก็จนบินได้บินไปโน่นไปนี่ได้ครับ แต่พ่อเขาก็สอนเสมอว่า อย่าให้ลูกบินอย่าบินสูงเกินไปนะ ครับ จะอยู่มาวันหนึ่งลูกชายก็เริ่มบินเก่งบินเก่งก็ เริ่มบินสูง ขึ้นสูงขึ้น จนมาวันหนึ่งลูกชายบินสูงเกินไปบินสูง สูงจนแบบสูงสุด แล้วก็ เลยทำให้ลูกชายตกลงมา ได้รับบาดเจ็บครับ เพราะ พอเขาบินสูงเกินไปก็ ความร้อนจากดวงอาทิตย์ ก็เลยเผา ปีกทำให้ปีกละลายแล้วตกลงมาเพราะปีกนั้นทำมาจากขี้ผึ้ง ครับ จนได้รับบาดเจ็บ ครับ นี่แหละครับนี่ก็เป็นนิทานที่สอนสะท้อนว่า สอนเราว่าการบินสูงเกินไปครับหรือการทำตัวสูงเกินไป ทำตัวแบบเด่นเกินไป ก็อาจจะ เป็นอันตรายกับเราได้ทำให้เราตกลงมาได้เช่นโดนเลื่อยเก้าอี้ เช่นโดนคนรอบข้างหมั่นไส้อย่างเงี้ยก็ อาจให้เราทำให้เราตกอยู่อันตรายได้ครับ แต่ เหมือนนิทานเรื่องนี้ แต่พ่อเขายังสอนอีกว่า ห้ามลูกบินต่ำเกินไป ด้วย เพราะอะไร เพราะ ถ้าลูกบินต่ำเกินไป ก็อาจจะทำให้ตกลงทะเลได้เพราะ ข้างล่างอากาศมันไม่มีทำเราบิน เวลาเราบินก็ไม่สามารถทำให้ปีกเราติดลมบนได้ ก็อาจทำให้เราตกลงมาได้เช่นกัน ครับ ก็เหมือนคำสอนที่แฝงไว้ก็คือ การทำตัว ครับต่ำเกินไป ก็คือทำตัวไม่ดีไปทำตัวเกเรอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้เรา ชีวิตตกต่ำได้เหมือนกันเช่นกัน ครับ นี่ก็เป็นคำสอนของนิทานที่แฝงไว้ที่คุณพ่อเขาสอน ก็เหมาะกับการดำรงชีวิตครับ เรามากว่า ก็คือสรุปแล้วเราก็คงจะ ทำตัว เดินทางสายกลางๆ ไม่เด่นจนเกินไปไม่สูงเกินไปแล้วก็ไม่ต่ำจนเกินไปจนไม่มีใครมองเห็นค่าเราจนทำตัวไม่ดี ครับก็คงจะเปรียบแบบนั้นก็ได้ครับในการดำเนินชีวิต ก็คือเหมือนแนวทางพุทธศาสนาครับเดินทางสายกลางน่าจะดีที่สุด ครับในการ ดำเนินชีวิต ครับ ยังไงก็ ตอนนี้ก็ใกล้ ถึงปีใหม่แล้ว ท่านใดที่ ครับจะเดินทาง ไปเที่ยวหรือกลับบ้านเทศกาลปีใหม่ก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ เมาไม่ขับครับ จอดหลับก่อน ครับแล้วก็เวลากลับบ้านไปก็ฉลองกันเสร็จแล้วก็ ดื่มกันครับตามประสา คนต่างจังหวัดที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพ ทำงานโรงงานผมเข้าใจครับผมก็ บ้านผมก็ อยู่บ้านนอกเข้าใจวิถีชีวิตของลูกจ้างคนงานทั่วไปก็เราก็สัมผัสมา กลับไปฉลองกันก็อย่าลืม นอนพักผ่อนก่อนค่อยเดินทางกลับนะครับ เพราะอันตราย ครับ กลับไปก็ฉลองกันเบาๆอย่ากินเยอะจนเซ็นค่าเหล้าเซ็นอะไรแล้วให้แม่ที่บ้านตามจ่ายขายข้าวขายข้าวโพด ใช้หนี้ค่าเหล้าอย่างนี้ก็ไม่ไหวครับ <laughs> ก็ ครับฉลองกันแค่พองามครับท่านใดที่ได้รับโบนัสเยอะๆก็ยินดีด้วยนะครับ สิ้นปีนี้ครับปีหน้าก็ ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตครับในหน้าที่การงานสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ขอให้ได้เงินเดือนดีๆเยอะๆครับ อย่าเจ็บอย่าจนครับ ยังไงก็ ท้ายนี้ก็ขอ ให้ คุณพระศรีรัตนตรัย คุ้มครองทุกคนครับขอให้ทุกคน สมปรารถนาร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนครับสวัสดีครับ